ว้าว โอ้ทุกคน สวยมาก คลิปนี้นะครับผมจะพาทุกคนมารีวิวห้องพักราคา ห้าร้อย บาทต่อคืนที่ประเทศตุรกีเมืองอิสตันบูลกันครับเนี่ยเดี๋ยวผมจะเข้าไปข้างในแล้วก็เช็คอินอะไรเสร็จปุ๊บเดี๋ยวเราขึ้นไปบนห้องแล้วก็ดูกันว่าเป็นยังไงบ้างนะครับมา ลิฟต์บ้านเขาดูนะเวลาเรากดครับผมเราจะต้อง ดึงประตูออกมานะฮะเป็นการเปิดประตูแบบนี้แล้วก็เอาของเข้าไปนะฮะ ถ้าเป็นแถวบ้านเราอ่ะคือปุ๊บประตูเปิดเองใช่ปะ โอเค เอ่อชั้นชั้นอะไรวะชั้นห้า นี่เฮ้ยโอ้ตกใจประตูที่มันปิด เกือบจะโดนกล้องแล้วเมื่อกี้เราไม่รู้ <laughs> คือแรกๆเมื่อกี้ มันเล็กใช่ป่ะพี่นิวขึ้นไปก่อนเมื่อกี้พี่นิวกดลิฟต์พี่นิวก็นั่งรอเมื่อไหร่ลิฟต์จะเปิดประตูพนักงานก็มาบอกอ๋อต้องเปิดต้องดึงออกผมก็อ๋อแบบนี้นี่เองคือเราไม่รู้มาก่อนไง ใช่ ก็ถือเป็นความรู้แล้วกันนะใครที่มาตุรกีเนี่ยเวลายืนรอลิฟต์เนี่ย คือต้องเปิดนะไม่รู้ว่าเป็นที่อื่นทั้งหมดหรือเปล่านะหรือว่าเป็นแค่โรงแรมนี้ แล้วยังไงต่อ ผลักโอเค ผลัก โอ้ยผมนี่งงเลย กับลิฟต์บ้านเขา
แต่ว่าวิวแต่ว่าวิวข้างนอกสวย
จริงๆจริงดิ นี่เหมือนในรูปปะแต่ในรูปดูกว้างมากเลยทุกคนนะแต่พอเข้ามาจริงๆเอ้า แค่นี้ เดี๋ยวพามาดูวิวข้างนอกทุกคน ว้าว โอ้ทุกคน สวยมาก เห็นปะ เห็นทั้งเมืองอะทุกคน อุ้ย ผมมองข้างล่างแล้วผมเสียวทุกคนแต่วิวตรงเนี้ยคือสวยมากทุกคนเห็นปะ เอ้ยโอเคโอเคดูสวิตช์บ้านเขา โคตรใหญ่อะทุกคน คือใหญ่มากเลยแล้วก็เปิดไฟมาก็สว่างแค่นี้เองเป็นเพดานซ่อนไฟนะแล้วก็มีแอร์ด้วยทุกคนแล้วก็มีตู้เสื้อผ้ามีทีวีมีตู้ใส่ของมีอะไรอย่างเงี้ยในห้องน้ำนะฮะก็จะมีเป็นห้องอาบน้ำทุกคนนะก็เล็กมากผิดหวังด้วยซ้ำอะเพราะว่าในรูปอะที่ผมดูอะมัน ใหญ่นะฮะแต่นี่คือเล็กมากมันแคบมากทุกคน สำหรับห้องนี้นะครับผมจ่ายไปเมื่อกี้ประมาณ สี่ร้อยห้าสิบสาม ลีรานะครับถ้าเป็นเงินไทยเนี่ยประมาณ หนึ่งพัน บาทถ้าเทียบกับบ้านเราอะคือแพงนะฮะถ้าห้องแค่นี้แต่ถ้าเทียบกับแถวๆเนี่ยคือมันก็ถูกสุดที่อื่นๆนะฮะก็ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย หนึ่งพันสามร้อย นะฮะแต่นี่คือพันหนึ่งก็น่าจะถูกแล้วที่ผมบอกว่าห้าร้อยเนี่ยคือผมหมายถึงว่าผมอยู่กันสองคนไงก็ห่างกันก็คนละห้าร้อยอันนี้ก็จะเป็นรูเสียบสายไฟของประเทศตุรกีนะครับเห็นป่ะวงกลมเนี่ย ด้วยความที่ประเทศเขาอะหัวจะไม่เหมือนกับประเทศเราใช่ไหมเราก็เลยต้องมีอันนี้ทุกคนเป็นเขาเรียกว่าหัวแปลงป่ะแล้วก็เอาของประเทศเรามา ประกบกันให้มันเป็นแบบนี้ ใช่แล้วก็ก็พกมาจากบ้านเห็นไหมตั้งให้มันตรงทุกคนแล้วก็เสียบเข้าไปอ่า นี่ เห็นป่ะไฟติดแล้วก็เสียบชาร์จแบตได้ตามปกติเลยในส่วนของการตากผ้าเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ยากเพราะว่าหนึ่งเราไม่มีไม้แขวนใช่ไหมมันมีจำกัดอะทุกคนก็ใช้ได้แค่นี้แล้วก็ที่เหลือเนี่ยก็ต้องอาศัยการวางไว้ตามไอ้นี่ทุกคนตามระเบียงซึ่งมันเสี่ยงกับการตกไปข้างล่างมากถ้าผ้าตกนี่คือ อาจจะไม่ได้คืนเลยมั้งทุกคนเนี่ยทุกคนดูดิไหมต้องพยายามผูกกับระเบียงผูกกับราวบ้างก็ถือว่ายากลำบากนะฮะในการใช้ชีวิตที่นี่นะฮะก็ธรรมดานะเรามาเที่ยวเรามาอยู่บ้านเขาประเทศเขาเราก็ต้องเออแบบนี้นะผมก็รู้แล้วว่าต้องมาเจออะไรอย่างนี้ทุกคนนะก็บางอย่างที่เรารู้แล้วก็เตรียมมาแต่เนี่ยผมลืมเลยลืมคิดเลยเรื่องของการตากผ้าอะไรเงี้ย โอเคไม่มีอะไรมากแล้วประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปรีวิวห้องอ่า หนึ่งพัน บาทที่ตุรกีนะฮะทุกคนก็ไว้เจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าบ๊ายบายครับทุกคน
عليك صلى الله O Muhammad, peace and